สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้หนูได้เมนูยำหอยดองนะ ต้องดูกล้องก่อน กลัวมันมีปัญหา <laughs> น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง ยำหอยดองนะ ซื้อมาหนูไม่ชอบใบนี่ ผักชีฝรั่ง เนี่ยเขาจะใส่พวกขิงดองนะ แล้วก็หั่น ไม่ใช่ขิงดอง ใส่ขิงสด หั่นพริกขี้หนูใส่นะ ปกติหนูไม่ค่อยชอบกินตัวหอยนะ หนูจะกินแค่เครื่องเขานะ เดี๋ยวจะลองกินตัวหอยกันนะครั้งนี้เนาะ หนูจะกินแค่เครื่องกับน้ำเท่านั้นนะคะ เมื่อหลายปีก่อนนะ ไม่ได้กินนานมาก แล้วก็ส้มตำก็ไม่ได้กินนานมากเลย อร่อย ตำส้มตำหอยดองนะเนี่ย ตำแบบเนี้ย เอาไปตำแบบนี้นะ อร่อยมากๆ มะเขือ ยาว ม่วง สด ลองกินตัวดู ใส่กับไอ้นี่นะ ขิงสดน่ะ เขาจะเข้ากันมากนะ ช่วยดับกลิ่นคาวด้วยนะ แต่มันไม่มีกลิ่นคาวอยู่แล้วนะคะหอยดองนะ แซ่บแบบ หนูไม่ชอบกินตัวเขากับข้าวเพราะอะไร เขาจะแบบตัวเขาอะรสชาติจะค่อนข้างจัดมากเลย ไม่เคยกินเลยนะ หนูเพิ่งเคยกินครั้งที่สองนี่แหละ เมื่อก่อนหนูเคยกินอยู่ตัวหนึ่ง เมื่อเคยลองกินอยู่ตัวหนึ่งแล้วไม่ชอบไง กินกับข้าวนะ มันออกยังไงไม่รู้ รสมันจัดเกิน แล้วมันแยะๆ มะเขือเหลือง ลูกใหญ่ กินตัว กินไม่หมด ถ้ากินไม่หมดก็เอาตัวใหญ่ไปตำส้มตำนะ ตำได้ แซ่บ ถ้าหนูยำเอง หนูจะใส่หั่นหอมแดงใส่นะคะ หอมแดง หอมแขก หอมขาวก็ได้นะ หอมหัวใหญ่ก็ได้ ตามที่เราชอบ แล้วก็จะมีขิงนะ เป็นหลักก็เลย ก็คือขิง แล้วหนูก็จะใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ ตะไคร้นี่จะใส่เยอะมาก เพราะหนูชอบกินตะไคร้ ตะไคร้สดนะ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดนะ พริกอะไรก็ได้ พริกเขียวจินดา พริกแดงจินดาที่เรามีนะ พริกหอมอะไรก็ได้ ได้หมดเลย พริกกะเหรี่ยง แล้วแต่เราชอบเลย จะใส่พริกแห้งก็ได้ แต่พริกแห้งจะไม่ค่อยเข้ากันนะ แบบ อันนี้หนูลืมดู เขาไม่ได้หั่นตะไคร้ใส่มาให้ เมนูยำหอยดองเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเข้ากับผักอะไรนะ ที่เขาก็จะมีไอ้พวกถั่วพู ถั่วฝักยาว มันก็จะทำให้มีกลิ่นคาวติดนะ แต่ไม่เยอะนะ แต่สำหรับหนู หนูไม่ชอบ <laughs> บางคนเขาก็ชอบกินคู่เนาะ เอ้า เห็นไหม หนูลืมแตงกวา เห็นปะ แตงกวาเนี่ยเข้ากันมาก มีแตงกวาตู้เย็นไม่ไปเอาแล้ว กินกับมะเขือก็อร่อยนะ เขาใส่เครื่องมาน้อยแต่หอยเขามันเยอะมากเลยนะเนี่ย แซ่บค่ะทุกคน มานะ จัดพาข้าวพาปลามากินด้วยกัน เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ ควานหาเครื่อง <laughs> ไม่ชอบใบผักชีฝรั่ง <laughs> เราลองกินสักหน่อย เพื่อมันจะเข้ากัน แต่ปกติบ้านพวกหนูทำกินเนี่ยไม่เคยใส่เลยนะ ไม่เคยใส่ใบผักชีฝรั่งนะ เครื่องหอมอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่ใส่ใส่แค่แบบขิงพวกตะไคร้พวกนี้นะ พวกเป็นใบพวกผักชีต้นหอมนี่ไม่เคยใส่เลย เผ็ด เผ็ดพริกไอ้นี่เขาเรียกพริกอะไรไม่รู้ หนูเรียกแต่พริกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยง ถ้าเป็นหนูเห็นเป็นสีหนูเรียกพริกกะเหรี่ยงหมดเลย โอ้ยเผ็ด ถ้าไม่เอาเม็ดเขาออกเนี่ยขื่นนะคะ เป็นมะเขือขื่นนะ จะมีความกรอบ อร่อย เนื้อเยอะ กรอบๆเหนียวๆนั่นแหละ อันนี้เอาเม็ดออกแล้ว หวาน โอ้ย แซ่บมาก ยิ่งกินน้ำลงไปยิ่งอร่อยนะ กับพวกกุ้งจ่อมพวกนี้นะ หนูชอบมากๆเลย เวลาเรากินข้าวแล้วกินน้ำลงไปนะ มันจะอร่อย ชูรสอาหารเพิ่มขึ้น ทำแบบให้อยากอาหารมากมากขึ้น หนูเป็นคนแบบนี้นะ <laughs> กุ้งจ่อมเนี่ยชอบมาก แต่ไม่ค่อยได้กินนะ กินแต่กินหลังกล้อง คลุกข้าวหนูกินง่ายๆ หลังกล้องหนูกินง่ายๆนะ จะมียากก็ไปกินร้านอาหารนั่นแหละ เรื่องเยอะ กินอย่างสองอย่างไม่เป็น ให้ไปกินร้านอาหาร แต่อยู่ห้องเนี่ยกินง่ายๆ ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยนะ แต่แบบพอไปร้านอาหารแล้ว ไอ้นั่นก็อยากจะกิน ไอ้นี่มันก็น่ากินไปหมด อยู่ห้องเนี่ยเป็นแบบเนี้ย ข้าวคลุกน้ำพริกปลาร้า ข้าวคลุกน้ำปลาร้า เรียบร้อย ข้าวคลุกกุ้งจ่อม จบ อิ่มและอร่อยด้วย ไปร้านอาหารก็ยังว่านะคะ อาหารมันล่อตาล่อใจ แล้วส่วนมากหนูไปกินร้านอาหารก็คือแบบหนูแบบหิวแบบเต็มที่ประมาณนั้นแหละ ไม่ได้เอาส้อมมา ตัดขิงไม่ขึ้น เขาหั่นมาแบบดีมากเลย ลืมกินมะเขือนี้ โอ้ย เขือสด พอต้มแล้วลูกจะออกดำคล้ำนะ เครื่องน้อย เราต้องไปหั่นตะไคร้ หั่นหัวหอมใส่เพิ่ม กินกับมะเขือเหลืองก็อร่อยนะ เข้ากันดี ไม่มีกลิ่นคาวของหอยด้วย แต่ถั่วฝักยาวไม่ค่อยเข้าจริงๆนะ หนูบอกตามตรง กลิ่นหอยจะออกคาวเลย เพราะถั่วฝักยาวก็จะมีกลิ่นเหม็นเขียวอะเนาะ กลิ่นเหม็นเขียวแรง มันไปตีกันประมาณนั้นแหละ ยิ่งชูความคาวขึ้น แต่เรากินคลุกข้าวแบบเนี้ย ไม่มีกลิ่นเลย จริงๆนะ มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะ <laughs> หาเม็ดเล็กๆ <laughs> กลัวเผ็ด ซื้อๆ ซัดๆ กึดๆ กัดๆ น่าเบื่อ เผ็ดนิดนึงเอาละ คนอื่นเขากินเผ็ดจะเป็นจะตาย กินเผ็ดนี่เป็นร้อยเท่ามากกว่าเราก็ยังไม่เป็นอะไรเลย <laughs> ภูมิคุ้มกันในร่างกายเขามันดีนะ อิจฉาเขาเนาะ เขามีสุขภาพร่างกายที่ดีเนาะ เราก็ได้นั่งแต่ดูเขานั่นแหละ ได้แต่นั่งอิจฉาเขา ครับ โอเค ลากันไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปต่อข้าวหลังกล้อง <laughs> ข้าวหมดหม้อมื้อเนี้ย <laughs> วันเนี้ย แซ่บมาก กินกับมะเขือเหลืองนี่ยิ่งสุดยอดเลยนะ อร่อย กับแตงกวาหนูก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยเข้ากันดีนะ กับแตงกวานะ โอเค ลากันไปแล้วนะคะ หนูขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมหนูตลอดมานะคะ สำหรับกำลังใจเนาะ ก็สุดท้ายนี้ขอคุณพระอวยพรนะคะ ทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จน ร่ำๆรวยๆทุกคนนะคะ ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นทั้งปวง รวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกทุกคนทุกๆท่านด้วยนะคะ ลากันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ